สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกระต่ายปีเถาะกระต่ายนั่นเองนะคะดวงชะตาสำหรับคนที่มีนักษัตรเป็นปีกระต่ายประจำนะคะช่วงเวลาสามเดือนนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนนะคะหกเดือนแรกนั่นเองแต่ว่าหก สามเดือนแรกมันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำไตรมาสที่สองนะคะตั้งแต่เมษายนจนถึงมิถุนายนนั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกระต่ายปีเถาะกระต่ายนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้จะเกิดขึ้นอะไรกับคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะก่อนจะเข้าฤดูกาลช่วงปีใหม่ไทยนะคะสามเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณแน่นอนค่ะให้คุณตั้งมั่นยึดมั่นในความดีนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำปีกระต่ายหรือปีเถาะอยากบอกอะไรคุณณช่วงเวลานี้อยากเตือนหรือว่าอยากแนะนำหรือว่าอยากจะช่วย support คุณในเรื่องอะไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือไม่ต้องลังเลค่ะโชคคุณมีโชคตลอดเวลาค่ะนะคะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะคุณจะมีโชคตลอดเวลานะคะนะคะเราบอกเลยคนที่เกิดปีเถาะคุณจะมีโชคมีรางวัลเข้ามาตลอดสามเดือนนี้อุปสรรคปัญหามันจะเป็นอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองนะคะปัญหาอุปสรรคคือปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณมีความเป็นกังวลใจมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นั่นเองนะคะและช่วงเวลานี้คุณจะมีโชคนับตั้งแต่เราเชื่อว่าวันที่เราอัดคลิปก็คือวันที่หนึ่งเมษายนคุณมีโชคแล้วล่ะค่ะนะคะเนี่ยค่ะมันขึ้นโชคลาภหนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหูยทุกคนขึ้นเหมือนอะไรรู้ไหมคะขึ้นเหมือนเดือเอ่อขึ้น นี่คือเจ็ดนะคะนี่คือเจ็ดไม้เท้านะคะสิ่งใหม่ๆกำลังธุรกิจการงานของคุณกำลังจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านคุณจะได้เจออะไรที่มันท้าทายในเรื่องการงานของคุณธุรกิจของคุณนั่นเองสิ่งใหม่ๆจะนำพาให้คุณได้พบเจอคนใหม่ๆคนมากหน้าหลายตาจะนำพาความสุขมาสู่คุณนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนเดือนสี่ค่ะ เดือนสี่ค่ะ เห็นไหมคะ คุณอยากมีคู่ คุณปรารถนาคู่ นี่คือ Four of Cups บางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มองไปข้างหน้า อย่ามองสิ่งที่ขาด ให้มองสิ่งที่มีอยู่นั่นเองนะคะ Four of Cups เดือนสี่นี้แหละค่ะ การงานของคุณ คุณจะได้มีงานธุรกิจการงาน คุณจากเจอความรัก คุณจะได้เจอความรักนั่นเอง จะมีคนมามอบนะคะ เสนอนะคะ มอบความรักให้คุณมา มีคนมาพูดคุยกับคุณ ให้คุณรู้สึก เอ้ย เหมือนไม่ เหมือนเป็นดอกไม้นะคะ ที่แบบว่า อุ้ยมีแต่คนอยากจะเด็ดดอมอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนต่อค่ะ นะคะ และนะคะที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่นะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีเถาะนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณมีปัญหาหนักนะคะ ให้คุณเข้าเข้าโบสถ์หรือนะคะ ไปสวดมนต์ไหว้พระ หรือทำกิจอะไรวิบากกรรมต่างๆ ของคุณจะนะคะ หลุดลอยไปนั่นเองนะคะ วิบากกรรมที่คุณเจอปัญหาที่คุณเจอนะคะ เข้าโบสถ์เข้าวัดนะคะ จากหนักจะกลายเป็นเบานั่นเองนะคะ และที่จริงมันก็ไม่มีปัญหาหนักหรอกค่ะ แต่ว่าคุณทำเนื่องจากชีวิตของคุณมันราบรื่นมันมีความสุขมากเกินไป คุณก็เลยทำให้เออให้ชีวิตมันมีแบบรสชาติสีสันแห่งชีวิตบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แต่ถ้าคุณมีปัญหาจริงๆนะคะ คุณเข้าวัด เข้าวัดแล้วคุณไปบริจาคอะไรก็ได้ ตามที่ใจคุณอยากจะบริจาค แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในด้านการงาน คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะสำหรับนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสำหรับคนที่เกิดปีกระต่าย นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือความสำเร็จ Knight of นะคะ Knight of Wands นั่นเอง อัศวินถือไม้เท้า การงานของคุณต้องไม่อยู่กับที่ คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เดินทางเท่านั้น มันถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน เป็นงานใหม่ๆนั่นเอง ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เข็มทิศชีวิตของคุณจะกำลังจะหมุนรอบมาให้คุณมีความสุข คุณจะสวย คุณจะหล่อ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คนที่เกิดปีเถาะ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่ออยู่แล้วนะคะ คนที่เกิดปีเถาะเป็นคนมีเสน่ห์ พูดจาพาที โอ้โห ฉอเลาะ ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชื่นชม นั่นเองนะคะ นี่คือเดอะสตาร์ ชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะ ที่คุณเข้ามาดูคุณจะมีแต่โชคแต่ลาภ สิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณ ชีวิตธุรกิจงานใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Two of Cups จะมีคนด้ายแดงเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ นั่งจิบ น้ำชาเบาๆก็มีคนมาขอไลน์แอดนะคะ ขอไลน์แอดเพื่อพูดคุยนะคะ กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองนะคะ ทุกคนขานะคะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะคุณจะได้เจอคู่ soulmate ที่เป็นคนแดนไกลนะคะ หรือเป็นคนใกล้ก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาทักทายคุณนะคะ งานคุณก็รุ่งความรักก็จะเข้ามาสำหรับคนที่โสดแต่ทำสำหรับคนที่ไม่โสดนะคะ คู่ครองของคุณถ้าคุณรู้สึกว่านะคะ คู่ครองของคุณมีปัญหาคุณอะเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วนะคะ ตามที่เราดูคนที่เกิดปีกระต่ายหลายๆคนนะคะ จะเป็นคนเจ้าชู้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คู่ของคุณเนี่ยจะเป็นคู่ที่เหมือนกันกับคุณ คุณเป็นคนเขาเรียกว่า มีเสน่ห์มีความพาวอยู่ในตัวคนเห็นคนรักคนเห็นคนหลงนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณแต่อะไรรู้เปล่าคะแต่คุณเป็นคนเลือกคุณเป็นคนช่างเลือกค่ะ นะคะ แล้วบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะ นี่คือเจ็ดดาบเจ็ดดาบคืออะไรคะนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณซ่อนไว้นะคะ คุณเป็นคนที่ซ่อนความลับบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่นะคะเจ็ดดาบ ความลับไม่มีในโลกนะคะ เมื่อถึงเวลาความลับก็จะถูกเปิดเผย แต่ถ้าคนที่เขามาจีบคุณนะเขามีอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะถูกเปิดเผยนะคะ ใครที่ไม่ใช่คู่คุณจะถูก กระเด็นกระโดนออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนก้าวออกมาคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกมาจากจุดที่มันหมด passion ถ้าคู่คนนี้เข้ามาหาคุณนะคะ เกี่ยวกับความสุขหมดเลยค่ะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ถ้าคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณหรือการงานนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ของคุณ คุณก็แค่เดินออกมา นี่คือแปดถ้วย เดินออกมาเพื่อไปหาสิบถ้วยนั่นเอง เพื่อไปหาความสุข ถามตรงนี้มันมีความสุขไหม มันก็มีความสุขแต่มันสุขไม่เต็มที่ ก็ขอให้เดินออกมาค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วธุรกิจการงานของคุณถ้าคุณหมด passion ในธุรกิจการงานหรือถ้าคุณทำงานนะคะ เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าธุรกิจ หรือว่าเป็นลูกน้องเขา คุณจะได้จับธุรกิจใหม่ คนที่ออกจากงาน คุณจะได้งานช่วงเมษาถึงมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะ ดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยน ให้คุณเข้าไปที่วัดหรือโบสถ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการบางสิ่งบางอย่าง แน่นอนค่ะ อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ มันจะหลุดลอยออกไปอย่างอัตโนมัติ และสิ่งใหม่ๆหนึ่งนะคะ คุณจะมีโชคตลอดทั้งสามเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ และโชคการงานด้วยการเงินด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ต่อค่ะ ทุก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จงเชื่อในปาฏิหาริย์ จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้อะไรใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ตั้งตัวก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะได้เจอ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้แต่งงาน คุณเห็นไหมนี่คืออะไรคะ นี่คือสองถ้วยคู่ soulmate บางคนเจอแล้วค่ะ กำลังจะตัดสินใจแต่งงาน คุณเห็นไหมคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าใครแต่งงานมีคู่แล้วนะคะ ชีวิตครอบครัวคุณจะมีความสุข แต่ถ้าเป็นคนโสด คุณจะได้เจอคู่ soulmate และคุณจะได้แต่งงานกันนั่นเองนะคะ ตกลงปรงใจแต่งงานกันนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่ แต่ถ้าใครไม่อยากแต่งงาน อยากอยู่เป็นโสด คุณจะโสดแบบมีความสุข แบบมีเงินเหลือทอง มีเงินเหลือกิน มีเงินเหลือใช้ มีทรัพย์สินนานาประการ มาให้คุณได้เลือกแม้งานตำแหน่งใหม่ธุรกิจใหม่ คุณก็จะเป็นคนที่ก้าวกระโดดสำหรับนะคะ คนที่เกิดปีเถาะช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนี้เข้าปีมะเสง ปีมะเสงเป็นมิตรกับยีกระเถาะนั่น ปีกระเถาะเฉยเลย ปีเถาะนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน หุยหุยมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดปีเถาะ ความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะ คุณผ่านร้อนผ่านหนาวหนาวผ่านอุปสรรคปัญหามากมาย จับมือมาด้วยกันสำหรับสำหรับคนที่แต่งงานนะคะ คุณผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิบากกรรมนะคะ ผ่านแผ่นดินไหวมาด้วยกัน แล้วนับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูช่วงนี้คือการเปลี่ยนผ่านความสำเร็จธุรกิจการงานของคุณ งานใหม่ที่คุณลงมือทำไปแล้ว สาม เดือน สี่ เดือน มันกำลังจะเห็นผลนั่นเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจของคุณก็ได้นะคะ ธุรกิจการงานหรือความความรักเนี่ยความรักคุณก็จะประสบความสำเร็จ ธุรกิจคุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นธุรกิจใหม่นะคะ ที่คุณฝ่าฟันมาร่วมกันกับภรรยาคุณหรือว่าครอบครัวงานกงสีของคุณนั่นแหละค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จเพราะมันขึ้นหนึ่งดาบ มีแต่หนึ่งกับหนึ่งการเริ่มต้นใหม่ รีเซ็ตตัวเองใหม่นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่คือเจ็ด มันถึงเวลาที่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเงินทอง เงินทองอยู่ข้างๆคุณ เงินทองหมุนรอบตัวคุณ ถ้าคุณอ่าถ้าบางคนนะคะได้รับนะคะวอลเปเปอร์ของแม่หมอเดือนเมษายนคุณเห็นไหมคะ ที่เราบอกว่า money around me ก็คือเงินหมุนรอบตัวคุณ เงินอยู่ข้างๆคุณเหมือน Seven of นะคะ Seven of Pentacles นี่แหละค่ะนะคะ การเงินของคุณจะโดดทุกคนทุกคนทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือดวงชะตาของคุณจะปรับเปลี่ยนไปนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข The Wheel of Fortune สุขเหลือๆ สุขเหลือล้น ไม่มีอะไรจะสุขเท่าราศี เอ้ย เท่ารัก เอ้ย เท่าปีเถาะแล้วค่ะ นั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือคนที่เกิดปีเถาะ ความสุขเหลือล้นกำลังจะเข้ามาหาคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองจ๋านะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยทำไมดีจังเลยนะคะ นี่สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง การติดต่อเจรจาการงานกับคนต่างประเทศ คุณก็จะได้รับชัยชนะ นี่คือสองไม้เท้า คุณจะได้มีโอกาสได้ทำงานชิ้นสองชิ้นสาม ธุรกิจของคุณไม่ใช่ธุรกิจเดียวอีกต่อไปแล้วนั่นเอง แต่ถ้าใครรับราชการ คุณจะมีงานสองเข้ามานั่นเอง เป็นงานด้านออนไลน์ก็ได้นะคะ นะคะ ส่วนมากสมัยนี้เขาก็จับงานสองงานแล้วค่ะ เขาจะไม่จับงานเดียวกันนะคะ เพราะงานเดียวมันก็อยู่กับที่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบสิ่งที่คุณหวังไว้สามเหรียญนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะทำต่อยอดธุรกิจสิ่งที่คุณวางแผนไว้ แผนไว้ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำสักที นับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้จนถึงเดือนมิถุนา คุณจะเห็นนะคะ เห็นว่ามันเป็นมีรูปมีร่างขึ้นมาทีละเล็กละน้อย เพราะคุณได้วางแผนนิ่งเรียบร้อยแล้ว นี่คืออะไรคะ นี่คือคือสามเหรียญนั่นเองนะคะ สามเหรียญคือคุณประสบความสำเร็จการต่อรองอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณมาเหนือเมฆนั่นเอง โอ้โห ปีเถาะโคตรดีเลยค่ะ สามเดือนนี้นะคะ สามเดือนนี้นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการแน่นอนค่ะ เข้าโบสถ์เข้าวัดนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณ The Wheel of Fortune นะคะ คุณจะได้มีงานเข้ามา ทุกคน โอ้ my god ทำไมดีจัง ขอบคุณค่ะ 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 The ทุกคน The Lover The Lover ไม่มีอะไร นี่ได้แต่งงานคุณได้เจอช่วงนี้ โอ้โห รัก Lucky in Love and Lucky in Game สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองนะคะ อาจจะมีเสียงนกนะคะทุกคน ทุกคนนี่คืออะไรคะ นี่คือ The Lover ความสุขครั้งใหม่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ ความสุขความรักยังไงคุณก็ได้เจอรักภายในสามเดือนนี้ ยื่น reference ไอโทษพระแม่ลักษมีหนูอยากได้แฟนแบบนี้ค่ะ แบบเจ้าชายซาอุแบบนี้เลย แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้วคุณไอโทษพระแม่ลักษมีเลยค่ะ แล้วพระแม่ลักษมีจะนะคะ ส่งเจ้าชายมาให้คุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ชายไอโทษผมอยากได้แบบนี้ครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้นิสัยแบบนี้ไอโทษพระแม่ลักษมีเลยค่ะ แล้วคุณจะได้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้ภรรยาที่เพียบพร้อมพร้อมเป็นแม่ของลูกรักลูกคุณคุณอยากได้ภรรยาแบบไหนมันจะตรงคอนเซปต์ที่คุณปรารถนาแต่ถ้าคุณนี่มีครอบครัวคนที่เป็นผู้ชายนะคะภรรยาของคุณนี่โอ้โห perfect เก่งสวยมีพรสวรรค์อยู่ในตัวนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณสวยคุณหล่ออยู่แล้วคนเกิดปีเถาะนะคะคนเกิดปีเถาะเราบอกเลยว่าหล่อรวยมีเสน่ห์อยู่แล้วค่ะสวยมีเสน่ห์อยู่แล้วค่ะคนเกิดปีเถาะนี่ค่ะสิ่งที่คุณจะได้รับคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้คนเกิดปีเถาะ number one เลยได้ไหมแต่เรายังไม่ดูเรายังไม่ได้อ่านไพ่ของปีอื่นนะคะเราจะอ่านเป็นปีๆตั้งแต่ปีชวดฉลูขาลเถาะอย่างนี้นะคะทุกคน มาค่ะนะคะต่อค่ะ ทุกคนนี่คือนะคะความนอนไม่หลับเป็นกังวลนะคะปล่อยทิ้งไปค่ะกังวลอะไรปล่อยทิ้งไปค่ะดวงคุณมาดีอยู่แล้วสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนั่นเองคุณสวยอย่าทำให้คุณนะคะหน้าแก่หน้าย่นนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะทำให้ตัวเองมีออร่าสมกับเป็นปีกระต่ายนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ต้องเป็นกังวลค่ะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างดวงของคุณมาแล้วปีเถาะกับปีมะเสงปีเถาะถูกกับปีมะเสงนี่คือ The Emperor คุณจะได้สามีที่โคตรรวยโคตรรวยแต่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วถ้าคนมีคู่อยู่แล้วนับจากนี้ชีวิตของคุณได้ผลัดเปลี่ยนถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตคุณนี่คืออะไรคะ The Emperor นะคะคุณจะได้เจอคนต่างชาติถ้าคนเกิดปีเถาะนะคะ ได้แต่งงานกับคนชาวต่างชาติหรือคนแดนไกลอาจจะไม่ใช่คนไทยบางคนคุณจะได้ทำติดต่อธุรกิจกับคนชาวต่างชาติด้วยซ้ำนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาจะสมปรารถนาสำหรับคนที่เกิดปีเถาะเราให้เป็น number one ได้ไหมแต่ว่าเรายังไม่ให้หรอกค่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า ปีไหนจะเด่นที่สุดนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โอเคโอเค ทุกคนนะคะชีวิตของคนปีเถาะคุณไม่มีอะไรเลยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ The World นะคะนี่คือคุณจะได้เดินทางถ้าคุณอยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกลทำมาอาชีพอยู่กับโลกออนไลน์หรืออะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะถ้าเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะที่รักลูกนะคะลูกคุณก็จะสร้างความสุขให้กับคุณชีวิตนี้ของคุณจะมีแต่ความสุขการเดินทางคุณจะได้เดินทางใกล้ไกลเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยซ้ำชีวิตคุณนับจากนี้สามเดือนนี้ตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาชีวิตของคุณจะมีแต่รอยยิ้มจะมีแต่ความสุขการประสบความสำเร็จตักตวงสิ่งนี้ไว้เยอะๆสร้างฐานบุญเยอะๆนะคะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ